สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับต้น Starcar รถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ต้นมาอยู่กับ Toyota Hilux Vigo คันนี้เลยนะคะ เป็นเครื่อง สองพันห้า วี เอ็น Turbo ด้วยนะคะ มาตัวรถสีเทาแบบนี้เลย โคตรสวยโคตรปังกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาปกติน้องเนี่ยจะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้ามาจากคลิปนี้รับส่วนลดไปเลยค่ะ หกหมื่น บาทนะคะ เหลือเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะตัดสดก็ดีนะคะ ถ้าในส่วนของเรทผ่อนเนี่ยก็ถือว่าเบามากๆเลยนะคะสำหรับราคานี้นะคะ มาดูกันที่หน้าหน้าก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าน้องนะคะ จะเป็นในส่วนของโครเมียมใส่กิฟอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ดวงไฟดวงโตๆอย่างนี้เลยนะคะ สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ใส่กิฟกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวน้องนะคะ จะอยู่ทางด้านกระจกตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของมือจับเนี่ยจะเป็นมือจับแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็มีในส่วนของนี่กันศาสตร์มาให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเลยนะคะ เพราะแต่งมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของแคปนะคะ จะเป็นในส่วนของเมกาแคปนะคะ สามารถเปิดได้นะคะ ก็ถือว่าสุดคุ้มมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นแคปเปิดได้ด้วย แล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะสีเบจนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำตัดกับสีเบจนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของคันนี้นะคะ จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสีดำอย่างนี้แล้วก็ตัดกับสีเงินอย่างนี้เลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ ดีไซน์ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ เป็นสีดำแล้วก็ตัดกับสีเงินด้วย มีแอร์สองฝั่งซ้ายขวาเลยปรับได้เลยนะคะ นี่มีในส่วนของ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม สามารถใส่แผ่น ซี ดี ได้นะคะ แอร์ปรับเป็นแอร์ปรับมือแบบ manual นะคะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ระบบเกียร์กระปุกนะคะ ใครที่ชอบเกียร์กระปุกก็คือตอบโจทย์เลยสำหรับคันนี้ ด้านบนตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของนี่เลยเดี๋ยวเติ้ลเปิดให้ดูนะคะ มันสามารถเก็บของได้ด้วยนะคะ ใส่วงใส่แว่นใส่ของกระจุกกระจิกได้เลยนะคะ ภายในน้องก็คือกว้างแล้วก็สีสันนะคะ ในส่วนของสีเบจเนี่ยก็คือสวยมากๆเลย มีส่วนของที่พักแขนข้างๆคนขับให้ด้วยนะคะ ค่ะในส่วนด้านหลังนะคะ ถึงน้องจะเป็นรถที่เป็นตัวเตี้ยนะคะ แต่ว่าก็มีในส่วนของเสริมกันชนมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของฝาท้ายข้างหลังนะคะ ก็มีในส่วนของไฟเบรกตรงนี้ด้วย แล้วก็เป็นมือจับเป็นสีเงินแบบนี้นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีแบรนด์ต่างๆนะคะ เป็นแบรนด์โตโยต้าโครเมียมเหมือนกัน ดวงไฟก็คือดวงไฟใหญ่ชัดเจนนะคะ ค่ะ แล้วใครที่สนใจ Toyota Vigo คันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปด้วยเนี่ย ก็สามารถแคปคลิปนี้นะคะ พร้อมรับโปรส่วนลด หกหมื่น บาทนะคะ มาที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย